สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้สายจะพาไปเบิ้งรายได้ของสายเนาะที่ว่าได้จากาการเทรดเนาะการเทรดบีเเนาะเขาสามารถเบิ้งได้สเตทเมนต์ในการเทรดหรือว่ารายการเทรดเนาะการไปเบิ้องอนะสเตทเมนต์ในการเทรดก็คือให้กดเข้าบนลูกศรไปกับตัวนี้แล้วจะเห็นรายละเอียดถังหมดเลยเนาะกดเข้าไปเลยนี่ตัวนี้สายเทรดมือ้านี้เนาะโอเคไม่ทีหนึง่งสายชนะ เสียเนาะสนะเสียสนะเนาะ้วก็มาเบิ่งเนาะตัวนี้ใส่ได้สนะเหรียนกันเลยเนาะเหรียนกันเลยหนึ่งสองสามสี่สนะสี่ข้างเหรียนกันสี่ไม้ติดเนาะตัวนี้ไม้ขอมาเสมอเนาะเขาอ,ออกหนึ่งจุดศูนย์หกเหรียญ้วก็ได้มันหนึ่งจุดศูนย์หกเหรียญไม้ขอมาเสมอตัวนี้เสียนตัวนี้ เสียได้เสียได้เนาะโอเคแล้วก็ต่อไปก็คือใส่ได้แปดไมติดเลยเนาะได้หมดเลยเรือนั้นตั้งแต่บอนนิดได้หมดเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ยุดหึงอีกตัวหนึง่งนแะปดเนาะแปดแสดงว่ามือเร้านี้ใส่ได้8ปดไมติดเลยเนาะออยู่ในนี้1 USDT ก็สาวผันไปแล้วเนาะ แต่ว่าใส่ได้อัน3.33 USDT ก็ประมาณ6ก0 0บพันเนาะกพั 68, เนเงินกีบเนาะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการเทรด BS เนาะการเทรด b ิ๊กเอเนาะประมาณนี้โอเคก็ภคยที่ว่าอยากมีไรายได้จากการเทรดก็สามารถปรึกษาได้สามารถทักหาได้เนาะก็คือบมเมนใต้ใสายคนเดียวเนาะใส่ก็สามารถให้ความปรึกษาได้เนาะแต่ว่าทางเ้าจะมีอาจารย์แปลว่า มีปะสสารกันลายกว่าห้าปีมาซอนให้กับเฮามาพาเทศให้กับเฮาเวลาที่ว่าเขาจะออกออเดอร์เนาะก็สามารถออกตามเขาเจ้าได้เขาจะบอกให้ซื้อเขาก็ซื้อไปตามเขาเจ้าได้เลยเนาะไม่ขอมาทางเฮาเนาะจะมีคนแบบพาเทศพาสร้างกําไรให้เนาะ่ได้ที่ว่าเฮา h i ดบ่ได้กะเขาจะซื้อบอกให้เฮาว่าได้ที่ว่าเฮา h i ด,ได,ดได้เขาก็ฮิดไปแบบนี้เนาะก็ใครที่ว่าสนใจอยากสร้างรายได้นำก็สามารถทักหาได้เดอ้อเนาะ พายทร่ว่าอ,อยักบ์เบงลาลาเฮามีเฮามีระบบตัวนี้แล้วแต่ว่ายักสอบถามรายละเอียดก็สามารถสอบถามได้เนาะพายาร่ว่าบบมีก็ยักษาหารายได้ไปนํากันแบบนี้ก็สามารถทักมาได้คือกันเนาะโอเคเบอร์โทรก็9437935เด้อทักมาทางเบอร์แอปหรือว่าทาง messenger ก็ได้คือกันเนาะโอเคสําหรับคลิปนี้ก็ขอบใจคนที่ว่าเข้ามาเบิงเข้ามาสมเนาะ แล้วหามาพบกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอขอบใจหลายๆ